รถเริ่มครับ เดี๋ยวรถไปเดี๋ยวรถไปก่อน ไปให้มาก ได้เลยได้มาเยอะ ใครพี่โอน่ะ
ขอบคุณอันนี้คุณจะสงสารได้อยู่ไหม
เห็นอยู่มันจะไม่เห็น
เห็นเรือ
ต้นยิ้วนี่ต้น
เห็นเรือเนี่ย
ต้นสนเนี่ย
สวยสวยเออต้องอยู่เมืองนอกเอาตัวนึง
สน
หันมาเอาหนึ่ง
หันหน้าไปว่าไผ่
ไปได้หมดง่ายบ่
สวยมาก
สวยมากเลยตรงนี้นะเออ
ไปไหมวะ
มุมกว้าง
เออมุมกว้างมันมุมกว้าง เอาเดียวก็ได้เอาเดียวไหมเอาเดียวไหมเอาออกบ้างได้เอาเดียว
ลอก
เดี๋ยวคนไทยเขากล้องเคยได้ เราจะกล้องอีกจะกล้องอีก
ยืนเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาดึงกล้อง
เดี๋ยว
เอาหัวเข้าไปให้สุดนะ
ได้ออกไปแล้ว สวยมากเลย
ไม่สุดสุดขีดินเขาเห็นบ่น่ะเออ
พี่ใหญ่นี่ไปเอิญเมียหน่อยออกมาไป วิ่งอีหลีง่ามอีหลีเลยถ้าไม่มาตรงนี้คือเสียดายเลยนะสวยงามอีหลี มา แต่ยังกล่องนี้เราไก่ไง
ไม่ลองคนปล่อยวะ
ไปไทยหอยเจ้าในไทยครับ
บ่ เอาตายเลยนะตายไปท่ารถ
สวย
ออกมาพี่ใหญ่คนตายเดียว
ยายหน่อยครับอันนี้มียายหน่อยครับมียาย อันนี้
ก็บ่เข้าใจกันเนาะ
ว่าจะได้นะ แม่ใส่แบบนี้ใส่เลย น้อย จะดังแน่
เขาถ่ายแล้ว
วันนี้สวยมากนะแต่ว่าถ้าไม่ส่งให้
เจ้าอยู่จังใดจังบ่เห็นกันเนี่ย
จ่าย 200
มาแล้วก็ย้าย
ไปวันนี้เข้าไป โอเคแล้วล่ะ
ยายมา
ดูว่าสุดยอดเลย
เอากูยันรถมาไปกันไป
หลุดไปเลย
เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวอย่าเพิ่งย้าย
รถให้เราในเด้อ
ไปย้ายขึ้นก่อนเลยรอเลยก่อนนะ
อาจารย์ยางมาเลยวิวตรงนั้นมันไม่สวยเท่าไหร่
บอก ต้น
เอาบนนี้แม่นี่เอาบนแจ้แจ้บนนี้นี่
ได้แล้วได้แล้ว
แอบไพ่เรื่อยหรอ ไปขึ้นรถเลยขึ้นรถไป
พอแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะตรงนั้นแหละ มันได้ถังขยะนี่แหละปัญหาเนี่ย
ตัดออกที หาดอกไม้ใส่ได้ไหม น่าจะได้เดินตามมันอย่างเลยนะ
โหถ้าแบบ ได้ต้นไม้เป็นสีชมพูไอ้พูดโลบโลนั่นนะเจ๋งไปเลยนั่น
โอ้ย